ย้าย Apple ID จาก iPhone เครื่องเก่าไป iPhone เครื่องใหม่ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลย Username อะไรก็ไม่รู้ Password อะไรก็ไม่รู้ เบอร์โทรใช้แล้วไม่ใช้แล้วอะไรก็ไม่รู้ ดูแล้วย้ายเองได้เลย พร้อมทั้งวิธีเคลียร์ข้อมูลออกจาก iPhone เครื่องเก่าแบบหมดจด ป้องกันไม่ให้คนอื่นๆแฮ็กข้อมูลของเรา ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่พวกเราจะไปดูวิธีโอนย้าย Apple ID จากเก่าไปใหม่ เดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกเพิ่มเติมให้นิดนึงก่อน Apple ID คืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้ Apple ID คือบัญชีตัวหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา บัญชีตัวนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เอาไว้backup ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นรูป วิดีโอ โน้ต หรือข้อมูลไฟล์อะไรต่างๆ ที่เป็นสำคัญสำคัญบนเซิร์ฟเวอร์ iCloud ของ Apple และ Apple ID ก็ยังมีอีกในเรื่องของการโหลดแอป ถ้าเราไม่มี Apple ID เราก็ไม่สามารถโหลดแอปได้ รวมถึงข้อมูลสำคัญสำคัญในการใช้งานหรืออุปกรณ์ Apple ต่างๆ ก็ต้องใช้ Apple ID ดังนั้น ถ้าวันนี้เราไม่รู้ username อะไร password อะไร และเบอร์โทรที่ผูกไว้เป็นเบอร์โทรอะไร คนที่ใช้ iPhone iPad เนี่ยมีปัญหาแน่นอน ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะพาพวกเราไปดูว่า username password อะไร ถ้าเราไม่รู้เปลี่ยนใหม่ได้ ถ้าเบอร์โทรไม่ได้ใช้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ อีเมลไม่ได้ใช้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ เรามาดูขั้นตอนและวิธีแบบละเอียดละเอียดกันเลย ในวิธีนี้ครูหนึ่งจะแนะนำอย่างละเอียดทั้งหมดเลย ส่วนในช่วงท้ายเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการนำเอา iPhone เครื่องเก่าๆของเราเครื่องนี้ ไปขายต่อ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลออกให้เป็น แล้วก็ล้างข้อมูลให้เป็น เพื่อให้ข้อมูลของเราไม่ติดไปกับเครื่องเก่าเครื่องนั้น เมื่อทราบตามนี้แล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีกันเลยครับ ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากเครื่องนี้เป็นเครื่องเก่า เครื่องรุ่นเก่าแล้ว ทีนี้เราไปซื้อมือถือมาใหม่ แล้วเราอยากจะเอา Apple ID มาใส่เครื่องใหม่ คนที่ไม่รู้อะไรเลย ให้เราไปที่ iPhone เครื่องเก่า แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับ Apple ID ตัวนี้ตั้งแต่แรกครับ อยู่ไหนท่านผู้ชมก็เอามาใส่ในเครื่องใหม่ได้เลย ตัวซิมการ์ดแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไม่เป็นไรครับ ก็เอาซิมการ์ดของท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปใส่เครื่องอื่นๆก็ได้ ซึ่งในที่นี้ซิมการ์ดของครูหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้เหมือนกัน ไปอยู่อีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้นะครับ ดังนั้นเราก็เอามาไว้ใกล้ๆมือซะ เพราะเราจะต้องรับรหัส OTP ในการโอนย้าย แต่ถ้าเกิดซิมการ์ดหรือเบอร์ที่ท่านผู้ชมเคยสมัคร Apple ID ตัวนั้น หายไปแล้วไม่อยู่แล้ว ก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้เราไปที่ iPhone หรือ iPad เครื่องเก่าของเราก่อน ไปที่การตั้งค่า ให้ท่านผู้ชมไปที่ตัวบนสุด ท่านผู้ชมจะเห็น Apple ID iCloud กดเข้าไป ก่อนที่จะพาพวกเราไปทำการกู้รหัสผ่าน ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อน นี่ด้านล่างของชื่อ เราจะเห็น @gmail.com บางเครื่องก็จะเป็น @icloud.com ตัวนี้ท่านผู้ชมจดไว้ได้เลย ตัวนี้คือ username ในการที่เราจะกรอกบนเครื่องใหม่ เดี๋ยวครูหนึ่งกดเครื่องใหม่ให้ดูครับ เครื่องใหม่ของเราเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะเปล่าๆเห็นไหมครับ ลงชื่อเข้าใช้ iPhone จะเป็นแบบนี้ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ ถ้าของใครไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่ามันมีชื่อคาอยู่ ต้องไปกดลงชื่อออกก่อน วิธีการลงชื่อออกหรือว่าเอาชื่อของคนที่เคยใช้เก่าออก เดี๋ยวครูหนึ่งทำสอนให้ในช่วงท้ายคลิป ยังไงรอชมในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนและวิธีนำเอา Apple ID จากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่ แต่ก่อนที่เราจะใส่ได้เราต้องรู้ username password ก่อน ซึ่งในขั้นตอนนี้เรารู้กันแล้วนะครับว่า username อะไรตรงนี้นะครับ อันนี้คือ username เราเหลือแต่ password ให้เราไปที่ชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมล ตัวบนสุดเนี่ยครับ แตะเข้าไปเลย เราจะเห็นเบอร์โทรศัพท์เราตรงนี้ เราก็มาดูก่อนครับว่าเบอร์โทรตัวเนี้ยยังอยู่กับเราหรือเปล่า เราปิดใช้ไปหรือยัง ถ้าใครเบอร์เนี้ยถูกปิดใช้ไปแล้วหรือไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้ว วิธีแก้ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับ แก้ไข กดไปที่แก้ไขครับ แล้วกดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ก่อนครับ กดไปที่เพิ่มหมายเลข แล้วท่านผู้ชมก็เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ลงไปได้เลยครับ เอาหมายเลขโทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับ เพิ่มลงไป ระบบเขาจะส่งรหัส OTP ไปที่เบอร์ใหม่ของท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูครับตัวอย่าง เขาจะส่งไปที่ทางข้อความที่เบอร์ใหม่แล้วนะครับในที่นี้เป็นเบอร์นี้นะครับ เราก็กดไปที่ข้อความครับ เราจะเห็นข้อความจากทาง Apple ส่งมานะครับ เขาจะบอกว่ารหัส Apple ID ของคุณคือตัวนี้ครับ อันนี้เป็นรหัส OTP หรือรหัสชั่วคราวนะครับ แล้วก็รหัสชั่วคราวเนี้ยไปกรอกยืนยันซะ พอยืนยันเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเพิ่มเบอร์โทรให้เรามาตรงนี้ เมื่อเพิ่มเบอร์โทรเสร็จ เราก็กดแก้ไขตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มสีแดงเพื่อลบเบอร์โทรเก่าออก เหลือไว้แต่เบอร์โทรใหม่ที่ยังใช้งานได้ปกติ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้เอง แล้วก็ตัวอีเมลตัวนี้ยังใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็กดเพิ่มเข้ามาเหมือนกับเพิ่มเบอร์ไปสมัครเมลใหม่มาก่อน แล้วเอาเมลมาใส่ในมือถือเรียบร้อยซะก่อน เราถึงจะรับรหัส OTP ได้ ให้เราไปที่รหัสผ่านและความปลอดภัย แล้วให้มากดตรงนี้ครับ เปลี่ยนรหัสผ่าน ใส่รหัสล็อกหน้าจอ iPhone เครื่องนี้ของเราลงไปครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่ได้เลยครับ โดยที่รหัสผ่านเก่าเราไม่ต้องสนใจเลยว่ามันเป็นรหัสอะไร เราก็กรอกใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านใหม่ทั้งบรรทัดบนและบรรทัดล่างให้เหมือนกัน เมื่อเหมือนกันแล้ว เราก็มากดมุมขวาบนสุดครับ เปลี่ยน เขาจะถามว่าต้องการให้ลงชื่อออกจากอุปกรณ์อื่นๆ ด้วยหรือไม่ ครูหนึ่งแนะนำให้กดตรงนี้ไม่ลงชื่อออก เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ได้ทั้ง username และ password มาแล้ว password ท่านผู้ชมก็จดเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาตรงนี้เลยครับคุณหนึ่งกด ปุ่ม home ตัวนี้ออกไปก่อน ทีนี้มาที่ iPhone เครื่องใหม่ของเราครับ แตะไปเลยครับกดเข้าไปใหม่ทีนึงเนาะเดี๋ยวคุณหนึ่งปัดตัวนี้ออกไปก่อน แล้วกดไปที่การตั้งค่า ไปที่ด้านบนสุดครับ เพื่อไปดูนะครับว่า username เราอะไร แล้วก็ username ตัวนี้ครับ ไปกรอกใส่ เมื่อกรอกใส่ username ให้ตรงกับตรงนี้แล้ว แล้วก็มากดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อสักครู่นี้ครับ กรอกใส่ลงไปได้เลย หลังจากที่เรากรอก username และ password ของเราเสร็จ กดถัดไป อันนี้จะขึ้นมาแบบนี้รหัสการตรวจสอบการยืนยัน Apple ID ให้เราไปที่ iPhone เครื่องเก่าแล้วกดอนุญาต แล้วให้เอาเลขตัวนี้ครับไปกรอกใส่ ซึ่งเลขตัวนี้ไม่ต้องไปจดจำไว้นะครับ เพราะเลขตัวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็น OTP นั่นเองกรอกใส่เสร็จรอแป๊บหนึ่งเขาบอกว่ากำลังลงชื่อเข้า iCloud อันนี้กดตกลงไปเลยครับ ป้อนรหัสล็อตหน้าจอลงไป ก็จะเด้งออกมาแบบนี้ แล้วกดใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่าหน้าตา Apple ID มาเหมือนกันหมดเลย หลังจากที่เราย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งแถมในช่วงท้ายให้อีกสำหรับกรณีที่เครื่องเก่าเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่ได้ใช้งานแล้ว จะไปขายต่อหรือให้ลูกหลานใช้ เรากลัวว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันจะไปด้วย มันไปแน่นอนครับ เพราะว่าเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ย iCloud มันใช้ร่วมกัน วิธีสำหรับคนที่ต้องการเอา Apple ID ในเครื่องเก่าออกให้ทำแบบนี้ ให้ไปที่การตั้งค่าของ iPhone กดไปที่ชื่อ Apple ID ของเราเนี่ยครับ แล้วเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปล่างสุดเราเห็นคำว่าลงชื่อออกเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยลงชื่อออก เราก็กดลงชื่อออกได้เลย อันนี้เขาจะถามรหัสผ่าน เราก็เอารหัสผ่านที่เราเพิ่งกรอกเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้ครับ เราก็มากรอกใส่ได้เลยครับ เมื่อกรอกใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดปิดได้เลยครับ รอแป๊บหนึ่ง เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ครับว่าเก็บสำเนาข้อมูลของฉันไว้ใน iPhone เครื่องนี้หรือไม่ ถ้าเราต้องการเก็บสำหรับคนที่ไม่ได้ส่งต่อให้คนอื่นใช้ เก็บอะไรบ้าง เตือนความจำพวงกุญแจ รายชื่อ Safari หรือบางเครื่องเนี่ยจะมีโน้ตด้วย ถ้าเราต้องการเก็บไว้ในเครื่องนี้ เราก็ยกสวิตช์ให้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการเอาไปขายต่อ ก็คือไม่ต้องการให้มันอยู่ในอุปกรณ์นี้เลย เราก็กดปิดไปครับ พอกดปิดแบบนี้เสร็จ เราก็มากดยืนยันด้านมุมขวาบนสุดครับ แล้วกดลงชื่อออก กดยืนยันครับ ลงชื่อออก เขาจะเอาข้อมูลของเราที่มันเซฟอยู่ใน iCloud ครับ ถอนออกไปหมดเลยจากเครื่องนี้ ยกเว้นว่าท่านผู้ชมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่เก็บไว้ในเครื่องนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการนำเอาบัญชีเราออกไปเลย หลังจากนี้ประวัติของเราอะไรต่างๆรายชื่อโน้ตอะไรต่างๆ หรือรูปถ่ายมันก็จะไม่ถูกตีเข้ามาในนี้ เฉพาะใน iCloud นะครับ เมื่อออกถูกต้องจะเป็นแบบนี้ครับ ลงชื่อ iPhone ของคุณเนี่ยครับ แบบนี้ ถ้าออกแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปขายต่อได้เลย แต่ก็ยังไม่จบ เพราะว่าท่านผู้ชมอย่าลืมไปดูในส่วนของแกลเลอรี่ด้วยนะครับ พวกภาพพวกอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดู แล้วก็โน้ตเนี่ยท่านผู้ชมกดไปที่โน้ต แล้วก็ไปดูด้วยครับว่าโน้ตของท่านผู้ชมเนี่ยมีอะไรอยู่ในเครื่องเนี่ยอันนี้อยู่ในเครื่องหมดเลย ก็กดลบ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 ซะ ถ้าให้ดีเป็นไปได้ คุณหนึ่งแนะนำอย่างนี้เอาให้ง่ายที่สุดเลย หลังจากที่ท่านผู้ชมกดลงชื่อออกแล้วยังไม่พอ อันนี้พูดถึงในกรณีที่จะขายต่อหรือเอาไปให้คนอื่นใช้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมกดลงชื่อออกเสร็จปุ๊บ แล้วให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับ ไปที่ทั่วไป เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ ไปที่ Reset ในกรณีแบบนี้คือหมายถึงว่าท่านผู้ชมไม่ได้ต้องการอะไรในเครื่องนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องการแล้วก็คือ รูปเลิฟวิดีโอเอาออกหมดแล้ว ดังนั้นท่านผู้ชมก็ต้องการจะเคลียร์ออกไปเลย ท่านผู้ชมก็มาเลือกตัวนี้ครับ ลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดตัวนี้ครับ กดเข้าไปตัวนี้ตัวที่ 2 แล้วก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอ iPhone เครื่องนี้ลงไปครับ เมื่อใส่เสร็จระบบจะถามเพื่อความยืนยันครับ แล้วก็กดลบข้อมูล iPhone เพิ่มเติมอีกนิดนึงก่อนที่จะกดให้ท่านผู้ชมมาดูก่อนว่าแบตเตอรี่เนี่ยเต็ม 100% หรือเปล่า หรือ 80% แบบนี้ก็แนะนำให้เอาสายชาร์จ iPhone เนี่ยมาเสียบซะ เสียบก่อนแล้วเราถึงกด พอกดลบปุ๊บเนี่ยระบบจะทำการลบแล้วก็รีสตาร์ทแล้วก็มีโชว์เป็นรูป Apple นะครับ แล้วก็เป็นตัวขีดเปอร์เซ็นต์วิ่งวิ่งจนครบเสร็จปุ๊บเปิดขึ้นมา ก็จะเป็นในหน้าของการตั้งค่าภาษาอะไรเงี้ยครับ ก็คือข้อมูลหายหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ข้อมูลอะไรต่างๆที่ค้างอยู่ในนี้ครับ จะออกไปหมดเลย เอาวิธีต่างๆนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ